สามห้าหก ออกจากชานชาลาที่สิบเอ็ด ช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบ เดือนห้า สองห้าหกแปด ค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะมารอถ่ายขบวน สามหนึ่งสาม ชุมทางบ้านภาชี ได้เป็น alstom สี่สี่ศูนย์สอง ทำขบวน แต่เดี๋ยวจะไปซื้อตั๋วรถไฟก่อน เข้าไปซื้อตั๋วแป๊บเดียวนะเข้ามาเทียบแล้ว ขบวนชานเมืองที่ สามแปดสาม ชุมทางฉะเชิงเทรา วันนี้ก็ได้เป็น alstom สี่หนึ่งสองสาม ทำขบวน เขาบอกว่าคันนี้เครื่องยนต์แรงค่ะ แคทเทอร์พิลาร์ ก็เป็นชานเมืองทั้งคู่ค่ะ ทั้งสองขบวนเลย สามหนึ่งสาม อยู่ในชานชาลาที่หก สามแปดสาม อยู่ในชานชาลาที่เจ็ด เดี๋ยวข้ามไปชานชาลาที่หกก่อน เพราะว่าอีกแค่สามนาทีขบวนชานเมืองที่ สามหนึ่งสาม จะออกจากสถานีกรุงเทพ สองแปดสี่ค่ะ เข้าในชานชาลาที่หกวันนี้
โปรดทราบที่ขณะนี้ได้เวลาของขบวนชานเมืองที่ สามหนึ่งสี่
เป็น alstom เช่นกัน สี่สองหนึ่งสี่ ทำขบวนเข้ามา สวนเข้าไปกับน้าที่จอดอยู่ในชานชาลาที่เจ็ด ชานชาลาที่หก ขบวนชานเมืองที่ สามหนึ่งสาม ก็กำลังจะออกจากสถานี บรรยากาศผู้โดยสารจากขบวน สองแปดสี่ เจ้าหน้าที่ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถชานเมืองที่ สามหนึ่งสาม หกโมงยี่สิบนาที ผู้โดยสารมาขึ้นขบวน สามหนึ่งสาม ค่ะ มาจาก สองแปดสี่ เมื่อขบวนเรียบร้อยก็ไป เจ้าคุณปู่ สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด ตอนนี้กำลังจะทำ สองแปดสาม สามหนึ่งสามก็ไปโลดเลย นะก็ตามมาติดๆ สี่สองหนึ่งสี่ alstom ค่ะ ขบวนธรรมดาที่ สองแปดสี่ สามแปดสาม ก็จะออกจากสถานี หกโมงห้าสิบนาที ควันพุ่งมาก เดี๋ยวปู่จะสับเข้ามาในชานชาลาที่แปด หกโมงครึ่งค่ะ เหลืออีกราว ยี่สิบ นาที ขบวนชานเมืองที่ สามแปดสาม จะออกจากสถานีกรุงเทพ เดี๋ยวเราไปรอบนขบวนดีกว่า มาเปิดไฟขึ้นแล้ว โอ้โห ลั่นดีจริงๆเลย นู่นน้องหมิมสวนมา เล็กๆน้อยๆ ไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ